สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Board Game Wanderer นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่วงใหม่นะครับที่มีชื่อช่วงว่า Story Board นะครับ Sponsor by Rolled and Told นะครับเป็นเพจที่เขียนเกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับทั้งแบบว่ารีวิวแล้วก็เรื่องของประวัติของบอร์ดเกมนะครับเป็นเพจที่ มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากนะครับวันนี้เราได้รับการ สนับสนุนจากทางช่องเขานะครับแล้วก็ได้ข้อมูลมา วันนี้ เราจะมาพูดถึง เกมเกมหนึ่งครับซึ่งเป็นเกมที่ ตั้งอยู่แบบว่าไอสถานที่เนี่ยของเกมเนี่ยมันตั้งอยู่เป็นแบบที่จริงๆนะครับอยู่ที่สกอตแลนด์นะครับ พูดถึงขนาดนี้คนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคือเกมอะไรครับสำหรับเกมนี้เลย Isle of Skye นะครับ From Chieftain to King อันนี้เป็นชื่อเต็มๆของมันนะ เรามาพูดถึงตัวของ Isle of Skye ครับแล้วเกาะ Skye กันคือเขาจะบอกว่า เกาะเนี่ยเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่แยกออกมาจากประเทศสกอตแลนด์นะครับแล้วก็ ตรงเกาะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับมีจุดที่น่าสนใจหลายๆจุดคือ ถ้าเราพูดถึงตัวเกาะเนี่ยมันจะมีจุดท่องเที่ยวนะครับหลักๆก็จะมีตัวของสะพาน นะครับแล้วก็จะมีแบบจุดชมวิวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวของ เกาะสกายกันแต่นิดนึงผมจะไปอธิบายถึงเกมก่อนไหนๆจะได้รู้ว่า เรามาพูดถึง Isle of Skye เกมมันเป็นยังไงคือเกมนี้ครับมันจะเป็นเกมแนว Tile Placement นะก็คือการแบบว่า จั่วไอตัวของ tile ที่เป็นแบบแผนที่ครับ มันค่อยๆแบบต่อแผนที่ต่อภูมิประเทศนะครับคือเริ่มต้นมาแล้วก็จะมี tile เริ่มต้นใช่ไหมก็จะเลือกจาก3อันเลือกมา แล้วเราก็เอามาต่อ แล้วก็มันก็จะมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันใช่ไหมมันจะมีแบบเป็นทุ่งหญ้าเป็นภูเขาเป็นแอ่งน้ำนะครับ แล้วก็ ช่วยกันแข่งกันต่อแล้วก็ทำคะแนนนะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะมี clan ต่างๆนะครับซึ่งอยู่ใน ภูมิภาคเนี่ยแล้ว clan ต่างๆเราก็แบบว่าต้องมาซื้อขาย ภูมิประเทศกันประมาณนั้นซึ่งมันจะสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ของ Isle of Skye ครับอันนี้เข้าเรื่องประวัติศาสตร์เลยคือเขาบอกว่าในอดีตสมัยคริสตศตวรรษที่12เนี่ย สมัยนั้นเนี่ยครับเขาบอกว่าดินแดนทางตอนเหนือของสกอตแลนด์เนี่ยไล่ลงมาจนถึงอังกฤษเนี่ยครับรวมถึง Isle of Skye ด้วยมันจะมีการปกครองที่แบบว่ากลุ่มใครกลุ่มมันครับเป็น clan ซึ่งในสมัยนั้นมันก็จะแบบว่ายังเป็นแบบหัวหน้า clan ใช่ไหมเขาจะเรียกว่า chieftain ที่เป็นแบบหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็มีการปกครองทางเหนือก็จะมีกลุ่มหนึ่งทางใต้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งอะไรนั้นก็จะมีการแบ่งตัวครับมีแบ่งเป็นแบบว่า clan ต่างๆมากขึ้นมี clan ตรงกลางอย่างเงี้ยมีชื่อ clan แมคลอด นะครับแล้วก็จะมี clan แมคโดนัลล์นะครับแล้วก็ จะมีอีกโอ้โหอีกหลายแคลนเลย แต่เอาง่ายๆว่าช่วงนั้นนะครับคริสตศตวรรษที่ 12 เนี่ยก็จะมี การปกครองแบบนั้น หลังจากนั้นก็ผ่านไปแบบประมาณคริสตศตวรรษที่16 ถึง 18 มาเนี่ยครับก็จะเป็นยุคที่แบบว่าเริ่มล่มสลายของระบบแคลนละก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยน ระบบการปกครองประมาณนั้น เขาบอกว่า ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ทางที่ ประเทศสกอตแลนด์เนี่ยในปี 1745 นะครับเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าJacobite Rising นะครับหรือเขาเรียกว่าการก่อกบฏเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์ของพระเจ้าเจมส์ที่ 7 แห่งสกอตแลนด์นะครับโดยราชวงศ์สจวต ของพระองค์เนี่ยถูกแย่งชิงอำนาจไปนะครับโดยราชวงศ์แฮนโนเวอร์จึงทำให้มีที่ฝ่ายที่ต่อต้านของราชวงศ์สจวตเนี่ยกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งคือ จักรวงมากนะครับสมัยนั้นเขาบอกว่ากลุ่มต่างๆที่เคยปกครอง Isle of Skye เนี่ยก็เกิดแตกคอกันแล้วก็สู้รบกันนะครับแล้วก็เสียกำลังคนไปมากมายประมาณนั้น ซึ่ง อันนี้เป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ประมาณนั้นเรื่องการปกครอง แต่ถ้าเราจะพูดถึง Isle of Skye เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจสมัยนี้นะคงจะหนีไม่พ้นเรื่องการท่องเที่ยวครับ เพราะว่า มันมี สถานที่ที่แบบน่าสนใจมากคือตรงเนี้ยผมชอบมากนะครับเขาเรียกว่าสะพานเก่าสลิกฮันนะครับ เมื่อกี้ผมต้อง <laughs> เว้นไว้นิดไปอ่านชื่อมันอ่านยากเหลือเกินนะครับสลิกฮันซึ่ง สร้างมาตั้งแต่ปี 1800แล้วครับ ตั้งแต่สมัยที่แบบว่าเขาเริ่มเปลี่ยนการปกครองใช่ไหมเริ่มแบบว่า เรื่องแคนอะไรเริ่มอะไรเริ่มจบลง ซึ่ง สร้างแต่ปี 1800แปลว่าจนถึงตอนนี้คือ 200 กว่าปีแล้วนะ แล้วก็เป็นสะพานที่เอาไว้ ข้ามแม่น้ำตรงที่ส่วนมันก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ มันก็ตื้นๆอยู่นะครับ แต่ว่าสะพานตรงนี้มันมีselling point ก็คือจะมีเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าตามตำนานเนี่ย ในสมัยก่อนนะครับ จะมีนักรบหญิงที่แบบแข็งแกร่งมากนะครับ เดินทางไปทุกที่เลย แล้วก็เขา มีชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดนะครับ ก็ น่าจะอารมณ์ประมาณแบบใน Game of Thrones แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มันได้ยินเรื่องลือชื่อไปถึงนักรบชายที่แข็งแกร่งกันของไอร์แลนด์นะครับเขาได้ยินว่าเอ้ย มีนักรบหญิงที่แข็งแกร่งของสกอตแลนด์เขาอยากจะเข้ามาประลองด้วยอยากรู้ว่าใครจะชนะ ก็เลยข้ามน้ำข้ามทะเลครับมาที่เกาะสกายเพื่อมาแข่งกันดู ก็ต่อสู้กันจนดุเดือดเลยนะครับ จนแบบว่าดินแดนสั่นสะเทือนกลายเป็นหุบเขาและภูเขาต่างๆนะครับ แล้วก็ ทางด้านลูกสาวของนักรบหญิงเนี่ยเขาก็แบบร่ำไห้ นะครับ เพราะว่าร่ำไห้ตรงแม่น้ำตรงนี้แหละ เพราะว่า มันมีโอกาสน้อยมากที่แม่จะชนะ หลังจากนั้นก็มีแบบนางฟ้ามาได้ยิน นางฟ้าก็เลยแบบว่ามาปรากฏตัวแล้วก็บอกว่าอ่ะนี่เธอเอาหัวจุ่มน้ำนะ แล้วล้างหน้า หลังจากนั้นก็เธอจะได้รู้วิธีว่าจะทำยังไงให้แม่เธอ หยุดการต่อสู้ครั้งนี้ หลังจากนั้นครับลูกสาวพอล้างหน้าเสร็จล้างหน้าล้างตาก็แบบ เก็บสมุนไพรเก็บของเก็บเขาเรียกว่าไงแบบเก็บถั่วเก็บ พืชกลับบ้านไปแล้วก็ไปทำอาหารครับ หลังจากนั้นทำอาหารกลิ่นโชยออกไปครับกลิ่นโชยออกไปตรงที่เขาสู้กันอยู่ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แบบ <laughs> หลังจากสู้กันมาหลายวันนะครับ สู้กันจนเหนื่อยจนหิวก็เลยแบบว่างั้นเดี๋ยวขอพักยกก่อนแล้วกันแล้วก็ไปกินข้าวครับ ที่ลูกสาวทำไว้ หลังจากนั้น พอสู้กันเสร็จ เขาก็มีความคิดว่าอ้าวจริงๆ ตามมารยาทแล้วเนี่ยเรามีความเชื่อกันว่า you can't fight someone who has host you ever คือเขาบอกว่าคุณไม่สามารถสู้กับคนที่แบบว่าเขาต้อนรับขับสู้คุณแบบว่ารับคุณมาเป็นแขกในบ้านได้นะนั่นแปลว่าไอ้นักรบชายเนี่ยก็ไม่ควรสู้กับนักรบหญิงนะเพราะว่าคุณเป็นแขกบ้านเขานะคุณกินข้าวด้วยกันแล้ว หลังจากนั้นก็เลยแบบอ้าวจบการต่อสู้เพียงเท่านั้นนะครับ ก็เขาบอกว่าตรงสะพานตรงนี้นะ มาถึงเนี่ยต้องเอาหัวจุ่มน้ำเลยครับ เพราะว่าถ้าเอาหัวจุ่มน้ำปุ๊บ มันจะเขาเรียกว่าทำให้เรามีจิตใจที่ใสสะอาดนะครับทำให้เราสวยสะพรั่งไปตลอดนะครับ นี่ก็จะเห็นว่ามีหลาย ๆ คนเอาหัวมาจุ่มน้ำนะครับ ก็จุ่มประมาณ 7 วินาทีประมาณนี้แหละ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจะเป็นตัวของ Neist Point นะครับ ก็ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นจุดชมวิวนะ แล้วก็จะมีตัวของ เนินเขาริมทะเลอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราเนี่ยผมให้ดูบรรยากาศแล้วกัน และนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Isle of Skye ผมว่าเป็นเรื่องราวที่บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับ คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ เกมต่อไปที่เราจะเอามาพูดถึงกันเดี๋ยวต้องรอดูครับ เพราะว่า มีเรื่องราวเรื่องอะไรที่แบบน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมจะเอาประวัติเอาสถานที่จริง ๆ มาให้ดูกันนะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย